สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมนี่นะครับ One Piece Viver Card ชุดที่หกออกแล้วนะครับ ระยะเวลาห่างกับชุดที่ห้าค่อนข้างที่จะเร็วนะ เร็วทันใจดีนะครับ ก็อันนี้เป็นชุดที่มีชื่อว่า เอ่อ เหล่าหัวกะทิแห่งอาณาจักรทะเลทรายนะครับ แล้วก็ขีดอาณาจักรอาราบัสตา เออ แต่พวกนี้มันตัวของอาณาจักรดรัมนี่หว่า นะ โอเค ก็แบบนี้นะครับ ข้างหลัง อืม โอเค ปกก็ตัวเด่นก็เป็นชอปเปอร์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะขอแกะออกมาดูนะครับ จากซอง โอเคครับ แกะออกมาจากซองแล้วก็ดึงปุ๊บหลุดปั๊บเหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้ก่อน มาดูปกกันก่อนแล้วกัน อ่า นะครับ แบบชัดๆ อีกครั้งหนึ่งนะครับ รายชื่อตัวละครนะครับ ประมาณนี้ ข้างในก็เหมือนกับชุดทั่วๆไปนั่นแหละ ก็เอาไปใส่เล่มนะครับ โอเค ไว้นี้ก็ได้อะ เดี๋ยวมาดูกันครับ ก็ตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นปลาวาฬลาบูนะครับ อ่า ลาบูน เปิดมา พอกคัตนะครับผม อ่า อดีตลูกเรือโรเจอร์นะ หมอประจำเรือโร โรเจอร์ ตัวนี้ อืม ก็เป็นวีวีนะผม อืม อิงารัม อ่ะ ผมให้ดูอย่างนี้กัน อิงารัม เปิบ ก็จะเป็นในพวก อะไรเนี่ย กาลูกับหน่วยสุดยอดนกเป็ดน้ำ ผมลืมไปแล้วเนี่ย ไอ ไอเป็ดพวกนี้ผมลืมไปแล้ว ผมจำได้แค่กาลูตัวเดียวอะ เพราะว่ามันจะ มันจะอยู่ติดกับวีวีไง ก็เลยจำได้นะครับ กาลูเนี่ย ไอ ไอ ไอพวกแก๊งมันผมลืมไปแล้ว โอเค แล้วก็มีวาโปนะครับผม อืม ดอลตัน อันนี้จะเป็นตัวของพวก อ่า อาณาจักรดรัมนะครับ เออ พวกอาณาจักรดรัม นะ ด็อกเตอร์คูเรฮะ แล้วก็ชอปเปอร์ครับผม เออ ตัวนี้ ตัวนี้ชอปเปอร์ โอ้โห เซต อันนี้ลูก ลูกน้องของอโปโลนะครับ คุโร คุโรมาริ คุโรมาริโม ไอตัวนี้ผมจำชื่อมันไม่ได้เว้ย <laughs> คุโรมาริโมเลยเนี่ย จำชื่อแม่งไม่ได้ นี่ก็ลูกน้องวาโปโลเหมือนกัน เออ ด็อกเตอร์ฮิวลุกนะครับ ตัวนี้ ผู้มีบุญคุณกับชอปเปอร์นะครับ อ่า แล้วก็ราชานะครับ ของอาณาจักรอาราบาต้านะครับ เนฟอร์ตารีคอบรา เปโลนะครับ เปโล แล้วก็จาคา อืม โอเคหมดแล้วนะผมสำหรับชุดที่หก ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดที่หก โอเคครับ ก็ ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับ Vivo Card ชุดที่หกนะครับ ก็ผมคิดว่าอีกไม่นานหรอก เดี๋ยวชุดที่เจ็ดก็จะออกตามมาเรื่อยๆนั่นแหละนะครับ เพราะว่าตอนนี้เหมือนเขากำลัง คือเหมือนกำลังเร่งออกอ่ะ เออ เพราะว่าชุดที่ห้ากับชุดที่หกชุดนี้เนี่ยมันห่างกันค่อนข้างที่จะแป๊บเดียวมากเลยอะนะครับ เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าผมจะเพิ่ง ผมเพิ่งอัดคลิปชุดที่ห้าไปเองอะ ชุดที่หกออกแล้ว เออ แล้วผมก็ไปซื้อมานะครับ ก็ผมว่าชุดที่เจ็ดเดี๋ยวแม่งก็ออกแหละ ก็อีกไม่นานเกินรอหรอก ชุดที่เจ็ดเดี๋ยวก็มาตามหลังมาติดๆนะครับ ก็เสียตังค์กันรัวๆนะครับ สำหรับค่ายสยามอินเตอร์นะครับ โอเคครับผมก็คลิปนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะผม ไปแล้วครับ